สวัสดีครับนายแพทย์กลวัฒน์เหล่าใจศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันพุธกลางสัปดาห์เนาะหลังปีใหม่กันแล้วน่าจะเที่ยวกันสนุกสนานนะครับเนาะ ก็หลังปีใหม่ก็จะมาในโฉมใหม่นะครับ Health and Beauty แล้วก็ Q&A เนี่ยไม่ได้เป็นสัปดาห์ละครั้งแล้วนะครับ ก็จะเป็นเดือนละครั้งนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้ทุกคนคิดถึงผมเนาะอาจจะมีบางคนบ้างนะครับ FC เหนียวแน่นที่อยู่กันมานานร่วม 10-20 ปีเนาะอาจจะคิดถึงผมบ้างเนาะ ก็ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ตามปกติเนาะเพียงแต่ว่าในชีวิตก็ เป็นหมอน้อยลงหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เป็น อะไรอะทำงานเกี่ยวกับบาสเกตบอลเยอะขึ้นมากๆเนาะ แล้วก็งานหมอก็มีทั้งงานเสริมสวยนะครับ แล้วก็มีทั้งงานเสริมสร้างแก้ไขความพิการนะครับ ก็ยังช่วยเหลือคนไข้ที่พิการอยู่นะครับเนาะแล้วก็มีเวลาก็เอามาทำคลิปพวกนี้นะครับ ให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ก็อย่าเพิ่ง เบื่อกันนะครับเนาะ ที่ไม่ค่อยได้เจอเนาะก็ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับกดแจ้งเตือนนะครับกดทุกอย่างเท่าที่กดได้ให้กับ DRK Channel ก่อนนะครับเนาะ วันนี้จริงๆ อยากจะเล่าให้ฟังเรื่องของ Hering's Law Effect นะครับที่มีผลต่อศัลยกรรมตา ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เคยเล่ามาแล้วนะครับแต่ก็อยากจะย้ำให้ฟังอีกนะครับเพราะเคสพวกนี้ มีไม่ได้น้อยนะครับในคนไข้ปกติทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าคนไข้เองก็ประสบความปัญหานะครับผ่าตัดแก้ไขไปแล้วไม่ได้ดังใจนะครับ แล้วคุณหมอที่ได้ให้การรักษา ก็เหนื่อยนะครับที่ผ่าตัดแล้วชั้นมันไม่โอเคนะครับ ไม่เท่ากันทั้งสองข้าง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เจอได้เนาะผมยกตัวอย่างเคสนี้ เคสนี้ก็เป็นคนไข้ที่โรงพยาบาลเนาะ ที่ผมไปช่วยเรื่องศัลยกรรม0 บาทเขาก็มาติดต่อให้ผมช่วยทำเนาะก็ จะเห็นว่าตาสองข้างไม่เหมือนกันเห็นไหมครับเนาะข้างซ้ายคนไข้เนี่ยโบนะครับแล้วก็ตาปลือหน่อยหนึ่งเปรียบเทียบกับข้างขวา นะครับก็ไปปรึกษาทำตาสองชั้นที่ไหนไม่มีใครเขารับทำเลยนะครับเนาะเพราะเขารู้ว่าปัญหามันจะมี วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงข้างเดียวนะครับกับ Hering's Law มันมีผลอะไรยังไงบ้างนะครับ เราไปดูกัน นะครับ Hering's Law คืออะไรนะครับ ก็เป็นกฎอันนึงที่เขาพูดถึงการควบคุมลูกตานะครับสองข้างเนี่ยสมองจะสั่งงานมาพอๆกันนะครับ ให้ทำงานสมมาตรกันนะครับ งั้นมองบนมองล่างเหลือบซ้ายเหลือบขวาเนี่ยตามันจะได้สอดคล้องกัน อันนี้คือกล้ามเนื้อลูกตา ในขณะเดียวกันเปลือกตาบนเนี่ยนะครับ upper eyelid เนี่ยก็มีกฎของ Hering's Law เหมือนกันนะครับเนาะ โอเค นะครับงั้นการมองขึ้นมองลงมองซ้ายมองขวานะครับเปลือกตากล้ามเนื้อรอบดวงตาเนี่ยหรือ EOM เนี่ย extraocular muscle เนี่ย มันต้องทำงานสอดคล้องและสมมาตรกันนะครับถ้าข้างหนึ่งมีแรงน้อยอีกข้างหนึ่งก็จะชดเชยเนาะ ทีนี้เนี่ย Hering's Law Effect กับ ptosis หรือกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยมันมีผลยังไงบ้างนะครับ ก็จำไว้เลยว่าถ้าข้างหนึ่งอ่อนแรง สมมติข้างซ้ายอ่อนแรงนะครับเนาะร่างกายมันจะสั่ง สมองจะสั่งงานมากขึ้น เพื่อที่พยายามเปิดตาให้มากที่สุด โอเคไหมครับเนาะ แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังผ่าตัดไปแล้วเนี่ยการชดเชยกล้ามเนื้อมันหายไปเพราะว่า เราไปแก้ที่กล้ามเนื้อแล้วงั้นสมองเนี่ยมันก็จะสั่งงานมาน้อยลงใช่ไหมครับข้างตรงข้ามที่ไม่เคยปลือพอคำสั่งสมองมาน้อยลง และด้วยกฎของ Hering's Law เนี่ยมันทำงานสองข้างแบบสมมาตรกันเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างขวามันก็จะตกแทน นะครับเช่นก่อนผ่าตัดเนี่ยคำสั่งมา120สมมติปกติคือ 100% สั่งมา 120% เพื่อที่ให้ตาเนี่ยมันยกให้มาได้มากที่สุดแต่พอเราแก้ไขตาแล้วใช่ไหมครับฝั่งเนี้ยสมองมันไม่ต้องออกแรง120แล้วมันออกแรง100พอข้างนี้100เดิมใช่ไหมครับมันได้120ถึงจะเป็นปกติพอได้100ข้างนี้ก็เลย ตกลดปลือลงมาแทนเป็นต้นนะครับเนาะอย่างนี้เป็นต้น ปลือข้างซ้ายนะครับเนาะ คุณหมอลองยกตาข้างขวาขึ้นเปลือกตาข้างขวาขึ้นงั้นเปรียบเทียบได้กับการทำตา2ชั้นแก้ไขกล้ามเนื้อตาเนาะยกขึ้นข้างขวาจะปลือแทนเพราะคำสั่งสมองเนี่ยมันจะ ออกมาลดลงทันทีนะครับเนาะประมาณนี้แต่ Hearing Loss หลายๆรายมันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีแบบนี้นะครับเนาะ งั้นเนี่ย Hering's Law กับปัญหากับการทำศัลยกรรมตามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือ ปัญหาคือ มันจะทำให้ตาฝั่งตรงข้าม แก้ซ้ายขวาจะตกแทนนะครับอันนี้เจอบ่อยมากๆนะครับและเป็นปัญหาปวดหัวกับหมอผ่าตัดตา2ชั้นให้คนไข้เหล่านี้นะครับที่ตาออกมาแก้ไงก็ไม่เท่ากันการที่2คือคนไข้เนี่ยไม่พอใจแน่ๆ ทำซ้ายขวามาตกแทนนะครับเนาะ หรืออันนึงก็คือ เนื่องจากกล้ามเนื้อตามันอ่อนแรงนะครับกะระยะบางทีมันกะลำบากกะมากไปใช่ไหมครับก็หลับตาไม่สนิทกะน้อยไปตาก็ยังปลืออยู่เป็นต้นขั้นปัญหา2ปัญหาเนี่ยเป็นสิ่งที่ศัลยแพทย์ตกแต่งจักษุแพทย์ ทางตาเนี่ยนะครับเนาะเปลือกไอ้ oculoplastic นะครับนะเจอได้บ่อย นะครับงั้นการปรับ2ชั้นให้มีความเท่ากันเนี่ยจึงเป็นเรื่องยากมากๆนะครับเนี่ยมาดู Hering's Law นี่เป็นคนไข้ที่ คลินิกเราเองนะครับเนาะคนไข้ผ่าตัดเนาะทำตา2ชั้นปรากฏว่า ข้างซ้ายปลือเห็นไหมครับเนาะก็เลยผ่าไปแก้ข้างซ้าย ปรากฏว่าข้างขวากลับมาปลือเองอีก เห็นไหมครับเนาะอันนี้คือ hearing loss positive ก็ต้องเข้าไปแก้อีกทีหนึ่งกว่าจะเข้าที่ได้ผ่าตัดอย่างน้อย2ครั้ง นะครับเนาะอันนี้คือแก้ทีละข้างนะครับเนาะ อันนี้ในส่วนตัวผมเองเนี่ยต่อให้เรายกตาขึ้นยกคิ้วขึ้นนะครับและ hearing loss เป็น negative 17% นะครับ ที่เป็น negative ก็สามารถมีตาตกอีกข้างหนึ่งได้งั้นส่วนตัวผมทำยังไง แปลว่าไอ้ test hearing loss จะบวกหรือลบก็ตามนะครับผม ซ่อมกล้ามเนื้อตาสองข้างอยู่ดีนะครับเนาะต่อให้มัน negative ผมก็ซ่อมอีกข้างอยู่ดี ซ่อมก็คือผม ทดไปเลยนะครับชดเชยไปเลย นะครับ มาดู case study กันเนาะก็หลายๆรายก็ตกข้างขวาเนาะผ่าตัดแก้ไขนะครับ คนไข้ก็ดีขึ้นอันนี้เป็น อ่อนแรงจากการผ่าตัดเนาะไปทำให้เกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อเราแก้ไขสาเหตุเช่นเกิดพังผืดอะไรเนี่ยก็จบแล้วส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องตาข้างหล่นมาแทน นะครับเนาะก็ต้องไปแก้ กล้ามเนื้อ levator advancement นะครับเนาะยกออกมาแบบนี้ เนาะก็เทคนิคไล่เลือดเนาะ ปึ้งสวยงามเนาะ พังผืดเกาะข้างบนเนาะของผมก็คลายพังผืดแล้วก็ดึงลงมาข้างล่างมาเย็บกับ tarsal plate กระดูกอ่อนบริเวณเปลือกตาบนนะครับ ก็นี่เป็นเคสตัวอย่างที่ให้ดูแต่แรกเนาะตาซ้ายที่แก้หลังผ่าตัดทันทีเนาะไม่มี hearing loss effect เนาะเพราะผมแก้เผื่อไว้ทั้งสองข้าง หลังผ่าตัดวันหนึ่งก็สวยแล้วนะครับตอนนี้ หลังผ่าตัดได้สัก 4-5 วันแล้วนะครับคนไข้ก็สวยไปเที่ยวต่างประเทศนะครับโชว์รูปสวยๆเยอะไปหมดเลย หรือแม้กระทั่งรายนี้เนาะ ตกข้างซ้ายนะครับแล้วก็มีสองข้างตาโบก็แก้ไขก็สวยงามตาโตขึ้น นะครับส่วนตัวผมเนี่ย ตาตกข้างเดียวผม ซ่อมกล้ามเนื้อทั้งสองข้างเลยนะครับเนาะทดไปเลยนะครับแม้ว่า hearing loss จะ negative ก็ตาม เนาะหลายๆรายก็งั้นตาสองชั้นที่มาหลายๆรายเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงข้างใดข้างหนึ่งซ่อนอยู่ต้องตรวจให้เจอนะครับถ้าตรวจไม่เจอนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับเนาะแต่ถ้ามันมีนะครับก็ให้ทำการรักษาไปเลยทั้งสองข้างนะครับเนาะ สวยงามสวยงามแล้วก็สวยงาม จบนะครับสรุปก็คือ hearing loss effect มีผลกับการทำศัลยกรรมตา มันจะเกิดผลลัพธ์2อย่าง คือ 1 ซ่อมอีกข้างหนึ่งแล้วไปตกอีกข้างหนึ่งแทนนะครับแต่แบบหนึ่งคือ over แก้เยอะไปก็หลับตาไม่สนิท under แก้น้อยไปตาก็ยังปลือเหมือนเดิมนะครับเนาะก็ประมาณนี้แค่นี้การทำ hearing loss test ก่อนผ่าตัดก็ทำให้เราประเมินได้คร่าวๆว่าความเสี่ยงต่อกล้ามเนื้อตาอีกข้างมันจะตกแทนมันมีหรือเปล่า ส่วนตัวผม จะบวกหรือจะลบผมซ่อมทั้งสองข้างนะครับจะเผื่ออีกข้างหนึ่งไว้เลย คำถามคือเผื่อมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้อง by experience แล้วนะครับเนาะในห้องผ่าตัดเราก็ recheck นะครับแล้วก็จากประสบการณ์เราเซตประมาณไหนมันถึงจะพอดีนะครับเนาะอันนี้มันก็บอกเป็นตัวเลขค่อนข้างยากนะครับสุดท้ายก่อนจะแยกกันไปขออนุญาตฝาก DRK Collagen Peptide 100% นะครับไว้ในหัวใจผู้โลกด้วยนะครับ1ช้อนต่อวันบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ 2-3 ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์นะครับกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับกดทุกอย่างเท่าที่กดได้ให้กับ DRK Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในเดือนหน้าสำหรับเดือนนี้ สวัสดีครับ